ต้องถอยออกมา
ไม่ใช่มีระยะห่าง
ไม่แล้วถ้าอยู่ในเราสมมติว่าตอนคิวสดตรงนั้นมันจับไปแล้วอ่ะเราไม่รู้สมมติมันจับไปแล้วก็ใช้วิธีนี้อย่างที่บอกที่ว่าอย่างนี้มันดี
น้องร้องอยู่ไง
เอาน้องร้องอยู่
ไม่ให้นะเจอพร้อมกัน
ทำไง
สมมติพอแบบ
ไม่ไหว
ที่จะห้ามใจที่จะ
รู้ ทนไม่ไหว
ที่จะห้ามใจ ไม่ให้รู้ไหม
สมมตินะทนไม่ไหว ที่จะห้ามใจ ทำมันเดิน
รู้ไหม
รู้ไหม เธอ
ไม่ใช่พี่เค อันนี้มันเหมือนแบบตัดเข้าไปใช่ไหม
แบบไม่ได้ปาดแต่แบบ ทนไม่ไหว
หรือว่า
เราเริ่มนี้
ทนไม่ไหว
รู้มันรู้ดิ
ที่จะ
แก
อย่าให้เขารู้
อยากให้เขา
อย่าให้เขารู้ว่าจะกอดทำมาเสร็จปุ๊บดึงเลยดึงนิดนึงดึงเล็ก
รู้
ไม่ไหว ที่จะห้ามใจ
ๆ เออ
รู้ไหมเธอ
เออดึงอย่าให้เสียงสั่น
เข้าสวมสอดใส่เลย
เอาให้เกียร์ซ้อม
ใช่เหรอ
ไอ้เปิดเพลงให้พี่หน่อย
เคนี่ตลอดเลยนะเค
พี่ซันนี่มา